สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชม Koonguy Channel นะฮะ ก็กลับมากันต่อกับ Starbound นะ โอเค คลิปนี้เราจะมาเดินสำรวจดาวกันนะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม โอเค โอ้โห เปิดมากูโดนโจมตีเลย ชีวิตช่าง <laughs> โอเค นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าดาวเราจะมีอะไรบ้างนะ โดยรอบ โดยส่วนมากที่เล่นเกมนี้มาแล้วนะครับ ก็ เวลาเราเดินไปจากซ้ายนะ หรือว่าจากขวานะฮะ เราก็จะไปโผล่อีกทางหนึ่งด้านนะเช่นจากขวาเนี่ยเราก็จะโผล่ทางซ้ายตรงนี้นะ สมมติเราเดินทางนู้นใช่ไหมล่ะนะครับ แต่ตอนนี้กูตกจากที่สูง damage ลดเยอะอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินให้อ้อมทั้งดาวเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง มีสิ่งอะไรน่าสนใจบ้าง ว้าว สิ่งแรกที่เราเจอนะฮะ เป็นบ้าน เอ็น พี ซี นะครับผม มีอะไรให้โด้ไหมครับ ผมสนใจแค่ว่ามันมีอะไรให้โด้ไหมครับเนี่ยที่นี่ เฮ้ย มีที่นอนนะฮะ อืม เราเขาบอกนะว่าเรามารบกวนเขานะ ไม่ได้มารบกวนเราแค่มาดูเฉยๆว่ามีอะไรบ้างบ้านนายอะ แล้วก็โดด้วย <laughs> โอเค ไป เดินดูไปเรื่อยๆครับ มีอะไรบ้างนะฮะ โห มีหลุมศพด้วยนะฮะ โอ้ย monster อย่า อย่าทำร้าย เอ็น พี ซี เอ้า เผลอฟัน เอ็น พี ซี ครับ อือหือ ขอโทษ เอ็น พี ซี ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เดี๋ยว อันนี้หิวปะเนี่ย โอเค ใช่ด้วยนะครับ โอเค ไป เดินต่อเรื่อยๆครับ ไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับ ดาวนี้มีอะไรบ้างวะ โอ้โห ตรงนี้ขึ้นสูงจัง มีอะไรไหมเนี่ยข้างบน ถ้าขึ้นมาไม่มีอะไรนะ น่าดู มีบ่อน้ำนะฮะ มีบ่อน้ำ ไม่รู้ว่าจะเป็นบ่อน้ำดักควายหรือเปล่านะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ฮะ มีบ่อน้ำดักควายฮะ มีแต่กระดูกนะฮะด้านล่าง โอเค ลบ โอเค ไม่เน้นสู้นะฮะ ด้านใต้ดินเราจะยังไม่สำรวจนะครับผม ด้านใต้ดินเราจะยังไม่สำรวจ เพราะว่ามันลึกไปนะฮะ ถ้าจะสำรวจเดี๋ยวเราค่อยขุดดินลงไปแล้วกันนะครับผม จุดประสงค์ตอนนี้ของเรายังเป็นแค่เดินสำรวจดาวนะฮะ โอ้ย ไอ้บ้านี่ก็กัดกูจังเลย มีอะไรไหมในนี้ก็ไม่มีนะ มีแต่ต้นพวกต้นไฟเบอร์นะฮะ เถาวัลย์นะ โอเค เดินไปเรื่อยๆครับ ยังไม่เจออะไรนะตอนนี้ กระต่ายน้อย มีสิ่งปลูกสร้าง ที่เปล่าเปลี่ยวของสม็อกทิ้งถูกทิ้งไว้อยู่นะ ว้าว เป็นปราสาท โอ้โห อะไรเนี่ยข้างบน มีแคมป์ไฟด้วยนะตรงนี้ เอ๊ะ แล้วด้านล่างทำไมส่องสว่าง ผมอยากรู้แค่นั้น แสดงว่าแถวนี้ต้องมีอะไรให้สำรวจแน่เลย เดี๋ยวเราขึ้นไงวะ ขึ้นไงดี เอาเป็นเอาบล็อกดินมาต่อแล้วกัน <laughs> ง่ายดีนะฮะ มักง่ายนะครับผม โอเค ดูกล่องสิ โอ้โห มีพิกเซลแค่นี้เองนะฮะ เป็นถึง iron chest นายมีแค่นี้เองเหรอฮะ นกเหมือนไส้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราขอขุดอนุญาตขุดลงไปดูใต้ดินนะฮะ อ่าฮะ ลงไปดูกันเลยว่าใต้ดินมีอะไรนะฮะมีอะไรซ่อนอยู่อ๋อเป็น เหมือนเป็นตัวให้บัฟเฉยๆนะ โอเค อ่ามีบ่อน้ำนะฮะบ่อน้ำดักควายอีกปะครับเนี่ย มันแห้งเลยนะถ้าโดดลงไปมันจะตายเอาดิ โอเคเดี๋ยวเราลงไปดูทางนี้เอาก็ได้ฮะ บางทีคนเราความอยากรู้ของมนุษย์นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราขุดไปข้างๆนี่ก่อนเราจะได้เห็นด้วยว่ามีอะไรนะฮะ มีอะไรไหมว่า ใต้บ่อน้ำผมเชื่อว่ามันต้องมีอะไรดีๆสิ โอ้ยลึกอะถ้าเราโดดมานี่เจ็บอะจริงๆ เดี๋ยวเราเอาไฟส่องนะฮะ โอเค ไม่มีอะไรครับนะฮะเราลงมาเสียเที่ยวอีกแล้วนะฮะ <laughs> เอาเราเอาไม้วางทำไมเปลือง เอาดินคืนฮะ โอเค ไม่มีอะไรดีเลยเหรอฮะมีแต่แมลงปอนั่นหรือไง แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างที่ปัดเปล่าเปลี่ยวอีกแล้วนะฮะ แล้วก็มี monster จะโจมตีเรานะฮะแต่เราไม่สนใจนะเราวิ่งนะครับเราวิ่งวิ่ง วิ่งโอเค สิ่งปลูกสร้างร้างอีกแล้วครับไม่มีอะไร นะครับเป็นดินแดนที่ร้างและเปล่าเปลี่ยวนะครับผม โอเค เดินไปเรื่อยๆต่อเหมือนเดิมจ้า ถ้างั้น โอ้แต่เสียงดนตรีก็ชิลมากนะมีท่าน้ำด้วยนะฮะให้เราเดินข้ามนะครับ ซึ่งไม่มีหอกอะไรเหมือนเดิมนะฮะไม่มีหอกหักอะไรเลย ไปกระโดดเดินไปเรื่อยฮะ มีข้าวเก็บหน่อยนะครับเดี๋ยวไปปลูกแถวบ้าน โอเค อ่าเดินวนมาเจอแคมป์อะไรก็ไม่รู้นะ แคมป์อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจอยู่ดีเพราะไม่มีของนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นแคมป์อะไรไม่รู้เหมือนกันนะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นดาวที่มีนี่ เขาเรียกว่าอะไรเดีย วัฒนธรรมเยอะสูงอยู่นะเพราะว่าดูแล้วมันมีพวก ประติมากรรมอะไรต่างๆถูกทอดทิ้งไว้ตึมเลยนะฮะ ถูกทอดทิ้งไว้ตึมเลย แสดงว่าดาวดวงนี้ต้องมีประวัตินะฮะ นี่อาจจะมีผีอยู่ก็ได้นะใครจะไปรู้นะ Herobrine Herobrine นะฮะทุยคนละเกมนะฮะเฮ้ยอะไรอะนั่นไง แม่เนียนเลยมีเข็มฉีดยานะสองอันนะฮะอันหนึ่งเพิ่ม ถ้าจะไม่ผิดสีเขียวนี้เพิ่มอะไรวะ สีเพิ่มสีเขียวเพิ่ม speed นะครับผมกูดูอย่างนี้แหละนะจะได้พูดถูก สีเขียวเพิ่ม speed สี เหลืองถ้าจะไม่ผิดเพิ่มความสว่างนะฮะ โอเคถือว่าเพิ่ม speed ในการสำรวจดาวนี้ของเราด้วยนะฮะ ตันแล้วเหรอ เพราะว่าเราจำได้ว่าเราโบโอเค ถือว่าครบทางแล้วฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างไหมเราลองลงไปทำเหมืองกันดูครับ นะว่ามันมีอะไรบ้างในเหมืองเนี่ย โอเคไปลงไปทำเหมืองกันเลย นะครับเอาที่ทางที่ลงลึกสุดอะเนี่ยตรงนี้นะฮะ ไปทางนู้นสิ ชึบ ไป ไปจ้า อู้อู้โอ้โหไม่ตายก็บุญแล้วเนี่ย โอเคไปลงทำเหมืองไปเรื่อยๆเลยครับ ขากลับเนี่ยเดี๋ยวค่อยคิดอีกที โอ้โห มันจะลึกไปไหนวะครับ มันจะลึกไปไหนวะครับแต่ส่วนตัวว่าเกมเนี้ย นะฮะเหมืองนะครับยิ่ง อ่า ยิ่งลึกนะฮะยิ่งลึกก็เอ้ยไม่ไม่ใช่สิ จะพูดว่าอะไรดีอะดาวยิ่งแคบอะเหมืองก็ลงยิ่งลงง่ายนะฮะมันไม่ลึกนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ยหิวเปล่าอ่าหิวนะครับหิวโอเค อุ๊ได้อะไรเนี่ยเป็น tech chip นะ อ่า tech chip ครับโอเคแล้วก็มีปืน มีถุงยานะฮะไม่ใช่ถุงยางนะครับอย่าฟังผิดอ่าแล้วก็ ไปอันนี้น่าจะทำอะไรได้แหละ ได้ปืนมาหนึ่งนะเป็นปืนพกนะครับผม ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะ ก็มีพวกแร่อะไรต่างๆเติมเลยนะเดี๋ยวค่อยพวกแร่นี่เดี๋ยวผมมาขุดหลังเองหลังไมค์ดีกว่า โอเค โอ้ iron เต็มเลยทางนู้นเอ้ยแล้วนั่นตัวอะไรอ่ะมอนธรรมดานะ โอ้โห เป็นสถานที่ที่น่ากลัวมากครับที่นี่เฮ้ยโอ้โห กูนี่เอาหน้าลงกระแทกเรื่อยๆเลยเฮ้ยตรงนี้มีอะไรฮะ เป็นประติมากรรมอะไรอีกแล้วนะฮะ เป็นประติมากรรมอีกแล้วอ่าห้องซ่อนกล่องครับ เปิดได้ไหมไม่ได้นะเราต้องลงมาฮะ โอเค ไปลงไปเรื่อยๆฮะ หาเพชรกันนะครับผม ในเมื่อดาวมันแคบเราก็ลงมาหาเพชรแม่งเลย <laughs> โหแต่เอาจริงๆนะเสียดายพวกอุ๊ยมีห้องอะไรอีกแล้วฮะ โหหิวเยอะกว่าที่นี่นะฮะ ถ้าเราจะขึ้นไปไงนั่นแหละคือประเด็น เนี่ยเดี๋ยวเราขุดอย่างนี้ไป อยากใช้ pickaxe นะฮะแต่มันใกล้พังแล้วเราก็ประหยัดไว้หน่อยไว้เอาไว้ขุดเพชรนะครับ มันซ่อมอะซ่อมได้แหละแต่เรายังไม่ได้ silver ไงเพราะว่าที่ขุดมันเป็น pickaxe silver นะฮะ โอเค วางยาก่อนเอ้ยวาง torch ก่อนวางยาบ้าอะไรเรา ไป <laughs> ดูตัวละครทำมือดิโอ้โหมองผ่านๆนึกว่าแฟบอยู่นะ <laughs> โอเค ไป จะเสร็จละ เรียบร้อยฮะ ขึ้นถึงด้านบนแล้ว นะ มีดาบให้อันนึงจ้า โชคดีมากเลย โอเค ถือว่าดาบน่าจะดีกว่าอันเก่านะผมว่า โอ้ damage per swing สิบหกนะ โอเค ถือว่าดีกว่าทุกอย่างครับ ใช้ฮะ อย่างนี้ต้องใช้นะฮะอุ้ยดาบลายสวยด้วยนะ ลายสวยมากครับ โอเค สำรวจไปพวกมอนพวกนี้ยังดีที่เขาไม่ทำอะไรเรานะฮะ โอ้โอ้นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำโอ้โห อ้วกไปใส่ลุง อ้วกไปใส่ลุง มึงคิดว่าเป็นนายานแคทเหรอฮะ ฮะ มึงคิดว่าเป็นยานแคทเหรอ ว้าว ด้านล่างมี dungeon ด้วยครับ โอเคเลย นี่เดินไปตามสัญชาตญาณนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย มีกล่องว่ะ มีกล่องด้วยฮะ โอเค นะ ตรงนี้เมลอนก็ขุดนะฮะ อยู่ใกล้ก็ขุด โอ้ยแต่มีแมงมุมเด็กเต็มไปหมดเลยฮะ ยังไงไอ้คลิปเนี้ยเราต้องเจอเพชรฮะ นี่คือเป้าหมายนะ เดี๋ยวเราจะต้องอัปเกรดไอ้เครื่องนี้ของเราให้ได้นะ เท่าที่ไปนั่งอ่านแปลมารู้สึกว่าเขาบอกว่าเราจะอัปเกรดไอ้เครื่องนี้ได้นะ ถ้าเราเอาไป craft ไอ้ ตัวเนี้ยได้นะ เราจะอัปเกรดไอ้เครื่องที่เราใช้ขุดได้ นะครับ ไอ้เรื่องซ่อมยานเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าทำไง นะ ไป เราจะมาเอากล่องนะฮะ ของในกล่องต้องเป็นของเรา <laughs> โอเค ขุดกำแพงจ้า แล้วก็เตรียมหนีนะฮะ เราเราขุดไว้นิดหน่อยไหมแล้วเราก็ยิงหลอยเอา เออจะง่ายกว่าผมว่านะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหยิงหลอยอะไรเรา มันเผาได้นะฮะโอเค นี่แหละยิงหลอยอย่างเงี้ยแหละนะฮะ จะเอาเหรอจะเอาเหรอล่ะจะเอาเหรอเอ้ากำมานาหมดฮะไม่ใช่มานาหรอกมันเหมือนเป็นหลอด อะไรสักอย่างนะจะเรียกว่าหลอด reload ก็ไม่ถูกฮะ โอเค เราจะยิงเฉพาะตอนมันมาใกล้ๆนะฮะ โอเคหลอยไปเรื่อยๆฮะ มานี่มานี่รอให้มันมาใกล้ๆก่อน นะครับ โอเคยิงหลอยไปเรื่อยๆนะฮะเอาให้ตายให้หมดนะฮะ อยากได้อะไรที่มันดีกว่านี้ เออเออเออเอาดาบฟันเลยดีกว่าโดนโดนระยะดาบถึงฮะ ไอเราก็ไม่กล้าไงนะฮะแรก <laughs> โอเคเหลือไม่กี่ตัวละสี่น่าจะสี่นะน่าจะสี่ตัว โอเคเหลือสองจ้า เอ้าอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงไปไปฟันใกล้ๆดันไม่โดนนะฮะ อะไรของมันวะเนี่ยฮะ ฮะฮะอย่าหาเรื่องพี่น้อง โอเค จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วโอ้ยอย่าอย่าพึ่งกูจะไม่ตายแล้วไอ้น้อง โอเคเปิดกล่องดูครับ เป็น Tech Chip อีกแล้วนะฮะ Tech Chip สามอันแล้ว ไอ้ที่มันให้หามันเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ Core Fragment นะไม่ใช่ Tech Chip นะฮะเรายังไม่เจอเขาบอกว่า อะไรเนี่ยเป็นมีดนะมีดสั้น โอเค ถือว่าเอาของไปในห้องเนี่ยไปให้หมดแล้วกันเจออะไรน่าสนใจนะ เฮ้ยเฮ้ยของในกล่องยังดูไม่เสร็จเลย Tech ได้นะครับ ดูยังไม่มีอะไรจำเป็นเท่าไหร่มีโล่ด้วยนะอันนึงไม่รู้เอามาทำไมนะฮะ โอเคลงมามีมอนที่เป็นมิดนะฮะมิดเฮียจริงๆมิดที่เฮียเลยครับนะฮะอ้วกเต็มหน้าเลยอ้วกใส่รุ้งนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็เกิดบนยานของเรานะอ่าเสียอ่าพิกเซลไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม กางเกงในม่วงด้วยนะ <laughs> โอเค มา ถือว่าไม่ใช่นะ แต่ถือว่าเราได้นี้มาเราทำอะไรได้บ้างดูที่นี่กัน พวกโต๊ะคราฟนะฮะว่ามีประโยชน์เอาไปทำอะไรบ้างนะฮะ แต่จริงๆเราควรจะทำพวกเสื้อเกราะนะเสื้อเกราะอะไรอย่างนี้นะ แต่ผมไม่ได้ทำเลยนะครับผม โอเคลงไปด้านล่างต่อครับ เราต้องหา diamond ให้เจอฮะคลิปนี้ โอเคปะ เราต้องหา diamond ให้ได้ฉันต้องการ diamond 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 อ่าเอาไฟฉายมาใกล้ๆหน่อยแล้วกัน ไปไกลเกินนะฮะเวลาจะเลื่อนใช้ทีหาเลื่อนลำบากลำบาก โอ้โหก็ชอบลงลึกลงแรงอย่างเงี้ย อีกแล้วลืมคิดไปเลยลืมคิดไปเลยว่ามันจะเจ็บ เอ๊ะลงทางนี้บ้างดีกว่า กล่องนี้นี่เอาของไปแล้วใช่ไหมโอเค ลงทางนี้บ้างแล้วกันนะฮะ ดูแล้วมันลึกดีนั่นไงอ้วกใส่ลุงอีกแล้ว ไม่ได้แดกพี่หรอกน้องแล้วนั่นอะไรเนี่ยเรืองแสง นั่นมันคืออะไรกัน นั่นมันคืออะไรกันเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ โอ้โหมีแต่ของเต็มไปหมดนะพวกแร่เลอะ ฮะเป็นประตูมิติฮะเป็นเหมือนประตูมิตินะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลองดูกัน โอเค เฮ้ยมันไปที่อื่นได้ว่ะเป็นประตูวาร์ปฮะ มันเป็นประตูวาร์ปนั่นเอง เดี๋ยวลองดูสิ อือหือเขาจะไปที่ไหนเขาจะไปที่ใดเราไม่สามารถทราบได้ โอ้โหเป็น dungeon ฮะ โอเค ตึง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  นะฮะ โหเหมือนเราอยู่ในหนังสายลับนะฮะตอนนี้ โอเค อย่าถือของอย่าถือของนะฮะ เปิดประตูโอเค โอ้ยน่าจะได้ของดีอยู่นะครับเนี่ยผจญภัยอย่างนี้ โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเลือดเกือบตายเฮ้ยเฮ้ยกินยากินยากินยาก่อนนะกินยาก่อนไอ้น้อง โอเคอย่างนี้มันต้องใช้ยาช่วยฮะยาวิ่งนะครับผม ยาเรืองแสงฮะจะได้ไม่ต้องถือไฟฉาย อุ้ยมันจะตายหนักกว่าเดิมมาดิยาวิ่งเนี่ย <laughs> ยาวิ่งมันพาเรากระโดดเกินฮะเอาใหม่เอาใหม่ มาเลิก skip เอ้ย skip ก่อนนะฮะโอเค เรารีบกลับไปผจญภัยต่อครับ อยากกินยาวิ่งอยากกินยาวิ่งดีกว่า นะครับผม โอเควิ่งตามปกติเอาดีกว่านะมันโดดง่ายกว่า เพราะว่าตะกี้มันกะลำบากเลยนะพอเรามีอ่าไอยาวิ่งนะฮะมันไวขึ้นนะครับผม โอเค เอ้าลงมาทางตันอีกไอ้บ้า มาขึ้นมา ขึ้นไปใหม่จ้าขึ้นไปใหม่จ้า โอ้ย โอ้โอ้เจ็บ <laughs> โอ้ยอย่าลงอีกอย่าลงแรงนะ แค่นี้เจ็บไม่พอแล้วหรือไง เธอทำฉันเจ็บเธอรู้ไหม โอเค ไปประตูวับเนี่ยหายไปวะเนี่ยหายเหรอถามจริงหายเลยฮะประตูหายเลยครับเราพลาดที โอ้โหเสียดายว่ะ ลุง เสียดายจริงฮะ มันหายไปเลยนะ ใช่ว่ามันเป็นเหมือนประตูวาร์ปมิตินะครับผม เอาไว้ผจญภัยอะไรต่างๆ โอ้โหไม่น่าตายเลยนะฮะเสียดายจริงๆนั่นไงเจอแล้วมันมาอยู่ตรงนี้นี่เองฮะ โอเคเดี๋ยวเราทำเลือดให้เต็มก่อน โอ้โหไอ้พวกนี้ก็ ไม่คิดจะให้กูทำอะไรเลยในชีวิตนอกจากหนีพวกมึงเนี่ย อ้วกอย่างเดียวเลย เอา จะลงมาหามันทำไมทำไมเนี่ยโอเค นะเดี๋ยวขอสำรวจแถวนี้แป๊บนึงนะครับหาดูว่ามันมีพวกเพชรไหมไม่มีนะเพชรผมว่าน่าจะลงไปลึกอยู่อะ ไปวับเลยวับเลยวับเลย ด่านเดิมไหมเนี่ย <laughs> อยากรู้ว่าด่านเดิมไหมอ่าคนละด่านด้วยนะฮะ ต้องระวังอันตรายนะฮะอะไรอะ คืออะไรเฮ้ยเฮ้ยเราต้องไปให้ไวกว่าแสงใช่ไหมเราต้องไปให้ไวกว่าแสง โอเคโอเคโอเค เราต้องไปให้ไวกว่าแสงฮะ เฮ้ยเร็ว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  กินยากินยา กินยาช่วยชีวิตนะฮะ ช้ากว่าแสงแล้วเราช้ากว่าแสงแล้วเราช้ากว่าแสงแล้ว โอ้ยไอทีตอนนี้ดันไม่ใช้ยาวิ่งนะ โอ้ยจะออกไปใช้ก็ไม่ทันแล้วฮะ ไปเร็ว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  ฮึบ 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 ฮึบเร็วเร็วเร็ววิ่ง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 โอเคเร็ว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 มันจะมาแล้ว โอเคไปเร็ว โอ้โหสองอันเลยเร็วเร็วนี่น้อง โอเคเปิดให้หมดใช่ไหม โอ้ยเห็นถ้าอย่างนี้ง่ายอย่างนี้ง่าย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห นั่นไงตาอีกนะฮะลืมดูเลือดให้ลืมดูเลือดโทษโทษโทษ โอ้ สงสัยเราต้องเอาพวกยาพวกเนี้ย <laughs> ยา speed อะไรมาใส่ด้านบนบ้างนะฮะแต่เลือดเราอะลดไวมากเลย โอ้โหกำลังจะผ่านเลยนะฮะ แม่งชีวิตกูนี่มันบัดซบจริงๆ มันบางทีเวลามันถือของก็ไม่เข้าใจนะมันจะเดินเวลาลองดูมันเดินนะเนี่ย เวลาหันหลังปุ๊บมันจะเดินช้าเลย แต่พออันเนี้ยพอไปถือของปุ๊บมันมันไม่ถือเมาส์ไงเนี่ยเมาส์พอหันเมาส์ไปทางไหนมันก็นี่เดินได้สบาย ก็ไม่เข้าใจมันจะถือช้ามันจะช้าทำไมนะ หวังว่าผู้สร้างเกมเขาจะแก้ในอนาคตนะครับ กูแค่หันหลังนิดหน่อยเองนะครับแม่งช้าเป็นกิโลเลยนะ ในการหันซ้ายหันขวา โอ้ยเลือดลดอีกแล้ว โอเคไปสำรวจสำรวจหาเพชรไปต่อฮะ โอ้ยรำคาญมอนจริงรำคาญรู้ไหมว่าฉันรำคาญ ตรงนี้มีอ่า กล่องนะครับผม โอเคประตูหายไปอย่างสมบูรณ์แบบนะฮะ เซ็งเลยนะครับเซ็งเลยวัยรุ่น โอ้ยอือหือก็จะหากูให้ได้เลยอีบ้านี่มามาสิมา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 เออ ห้าวจริง คนเขาไม่เอาเรื่องจะเอาอันนี้ก็ อ้วกจังเลยโอ้โห ความจริงผมว่าเราต้องเลือดเยอะกว่านี้ก่อนทำพวกชงพวกชุดนะฮะ โอ้โห ดูแล้วไม่มีวี่แววเจอนั่นเราต้องลงลึกๆเลยเอาจริงๆถ้าจะไอ้นี่จริง โอเค อ้าวไฟหมดฮะไฟหมด ไปไปลงไปเรื่อยๆจ้า โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหนี่เดินมั่วมาเจอนะเนี่ยนี่เดินมั่วมาเจอนะเนี่ยเอ้ยโอ้โห นี่ก็หาเรื่องกูจังเลย <laughs> เออไอกล่องด้านบนเราก็ยังไม่ได้ค้นเลย นะครับ กล่องด้านบนเราก็ยังไม่ได้ค้นเลยนะฮะ โอเค ขุดไปเรื่อยฮะขุดไปเรื่อย โอเคในนี้ไม่มีอะไรในตุ่มมีอะไรไม่มีนะฮะตุ่มนี่ไม่ไม่คิดจะใส่เลยเลยเหรอ กล่องล่ะอ่ามีดาบอันนึงนะฮะ ซึ่ง ดีไม่เท่าที่ใช้อยู่นะดีไม่เท่าที่ใช้อยู่ โอเค ไปส่องไฟหาไปเรื่อยฮะ เพชรเพชรอยู่ไหน เพชรไอวอนเพชร นี่ด้านล่างมีอะไรอีกแล้วฮะ อะไรอีกก็ไม่รู้นะฮะเยอะจริงๆที่นี่ปริศนานะฮะ ชาตินี้จะหมดไหมครับเนี่ยปริศนา โอเค มันเหมือนห้องเก็บของลับนะฮะ โอเคเอาพวกเงินมาหน่อย โอเคจุดโคมไฟนะฮะ มีพวกพิกเซลนะฮะนิดหน่อย ว้าวเป็นห้องลับนะครับผม มาเดี๋ยวเราลองขุดทางนี้ไปนะฮะเห็นมันมีทางนะครับผม จะเจอไหมเนี่ยลงมาหาระดับนี้แล้ว มีแค่น้ำนะมีแต่พวกน้ำ โอเค ไม่มีอะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวลองขุดลงไปอีกนิดนึงฮะลงไปลึกๆเลยถ้าไม่เจอเพชรก็เดี๋ยวเราจบคลิปนี้กันก่อน นะความจริงก็แค่จะมาเดินสำรวจรอบแมปนะเนี่ย เอาจริงๆเลย ขั้นแรกกะจะมาเดินสำรวจรอบแมป <laughs> แต่นี่สุดท้ายก็มาสำรวจใต้ดินดูนะฮะแล้วก็ตามหาเพชร นะครับ โอ้ตะกี้ได้ flare ด้วยเอ้าขอโทษโทษโทษไม่ได้ตั้งใจเพื่อนนายอุตส่าห์เป็นมอนที่ดีไม่โจมตีใคร <laughs> โอ้โหเผลอฟันไปโดนเขานะฮะเราจะฟันเอาของที่อยู่ในโถเฉยๆ โอเค ขุดต่อจ้า โอ้โหแล้วเราจะเจอง่ายๆไหมเนี่ย โอ้โหเจอห้องอีกแล้วอุ้ยไอ้อ้วกนี่อีกแล้วอ้วกใส่ลุง เกลียดท่ามึงจริงเลย ถ้ามันมีสถานะเผาไหม้ด้วยไงฮะเฮ้ยดูดีๆดิมันมีเห็นนะมันมีเงาด้วยอะเรื่องการหักเหของเงา โอ้โหเจ๋งว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้บ้านนี้อีกแล้ว ใครก็ได้เอาไอ้บ้านนี้ไปไกลฉันทีไม่เกลียดมัน โอเคมีตู้อะไรอีกก็ไม่รู้นะฮะ โอเคกระโดดมาหาครับหาของ มาเราเราเปิดก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบจ้า โอเค หาไปเรื่อยนะฮะเพชร โอ้โห รู้สึกยิ่งลงยิ่งรู้สึกหมดความหวังนะฮะพูดเลย สำหรับการหาเพชร เพชรอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหถ้ำแม่งก็กว้างจริงฮะพูดเลย อืมไอ้นี่ก็เยอะด้วยนะฮะถ้ามันไม่มีไอ้เนี่ยมันจะมันจะสำรวจมันจะน่าสำรวจกว่านี้นะฮะ มันต้องคอยสลับไฟฉายกับ อ่าอาวุธไง โอเคโอเคเรามีที่น่าจะฮิวสองอันปะโอเค ด้านล่างตอนนี้เราลงมาถึงเขตนรกแล้วครับ เราลงมาถึงนรกแล้ว ขอส่องแถวนี้ดูหน่อยนะเพื่อความมั่นใจ ว่าจะไม่มีติดอยู่แถวๆนี้นะอะไรอย่างเงี้ย โอเคไม่มีครับ ไปเราลงสบายละทีนี้ เอ้ยนี่ไงที่เขาบอกให้เอาไปซ่อมยานปะ เนี่ยปะเนี่ยปะเนี่ยปะ เนี่ยปะเนี่ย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 นี่ไงเอาไปซ่อมยานนี่ไงใช่เลยครับ core fragment โอเค โอ้โหนี่ลงมาหาเพชรนะเนี่ยกูเจอไอ้ core fragment นะเขาบอกว่าอยู่ใต้ underground ก็เจอ underground คือนรกเลย นะครับ โอเค ไปขุดไปเรื่อยฮะขุดไปเรื่อยมันต้องการยี่สิบอันอ่ะตอนนี้มีหลายหกอันเอาขึ้นมาไว้ด้านบนดีกว่าจะได้ดูง่ายๆนะ โอ้อะไรเนี่ย <laughs> โอ้น้ำนะฮะโอ้โห แค่นี้มันก็เอานะเนี่ย มาใช้ pickaxe เลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไป craft ที่หลัง นี่ตอนนี้เรามีสิบสี่อันแล้ว เรามีสิบสี่อันแล้วนะฮะ นี่ สิบแปดแล้วครับ โอเคเรียบร้อยตอนนี้เราก็เตรียมกลับไป ซ่อมยานนะครับผม โอเคตกลง แล้วเราจะกลับอย่างไร โดดลาวาแม่งเลยลงลาวาแม่งเลยนะฮะ <laughs> แป๊บนึงขอลงมาอีกนิดนึงดูว่ามีอะไรไหม โอเคไม่มีนะ อยากเจอเพชรอ่ะนี่นี่พูดเลย <laughs> คนดูบอกมึงไม่จบกับเพชรเหรอนะฮะโอ้โหลาวาลึกเลยนะด้านล่างแกนโลกเลยมั้งเนี่ย โอเคมา เรามาซ่อมยานดีกว่าครับ นี่ให้กระต่ายไปซ่อมยานด้วยไม่ใช่แล้วนะเป็นฉาก loading นะฮะโอเคซ่อมเรียบร้อยแล้วยานนะครับผม โอเค อ่าตอนนี้เราก็ต้องช่วยควบคุมระบบคนขับนะฮะ อ่าระบบการขับเคลื่อนนะฮะแต่ตอนนี้เราสามารถเปิดห้องนี้ได้แล้วแมวแมวน้อย นี่เราก็สามารถ warp ไปที่อื่นไปดาวอื่นได้แล้วนะครับผมทีนี้ก็สบายแล้ว โอเค bookmark อ๋อเดี๋ยวเรา add อันนี้เป็น bookmark แล้วกัน นะ นี่เราจะได้ warp มาถูกนะฮะในคราวหลังเพราะมันเป็นบ้านของเรา โอเคตอนนี้เราก็จะต้องไปทำ quest ที่อื่นแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปสถานที่ที่ดาวอื่นกันแล้วไปหา quest ใหม่ทำกันนะครับผมก็ คลิปนี้อาจจะดูขั้นแรกก็กะว่าจะมาเดินสำรวจ map เล่นนะไปไปมามาก็เดินมั่วตัวไปหมดนะฮะเดินมั่วตัวเลยพูดเลยไอ้ไอ้ที่เดินประตูเข้าประตูไปทำประจนภัย map สอง map กูยังงงอยู่นะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามาจริงจังกันเลยครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ก็ชอบก็กดไลค์บวกสมัครรับข้อมูลด้วยเด้อบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้าแมว อ้าวฟันไม่ได้กำ